สวัสดีค่ะคุณลูกค้าน้ำขอสัมภาษณ์นิดหนึ่งได้ไหมคะว่าวันนี้คุณลูกค้ามาดูที่นอนรุ่นไหนคะ
สวัสดีค่ะ ได้ค่ะ เป็นรุ่น Sensation Plus อะค่ะ
อ
เป็นที่นือนสปริงเสริมยางพาราค่ะ
ม โอ้ยแล้วก็จากที่คุณลูกค้าได้ลองทดลองนอนรู้สึกยังไงบ้างคะ
นุ่มแล้วก็แน่นค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นสีที่ชอบโทนนี้อยู่แล้วค่ะ
โอ้ยเดินมานี่สะดุดตาเลยใช่ไหมคะเนี่ย
โดนใจมาก ใช่ค่ะ
<laughs> แล้วอะไรทำให้คุณลูกค้าตัดสินใจเลือกแบรนด์ Dunlopillo คะ
อ๋อ พอดีพี่ใช้แบรนด์ Dunlopillo อยู่แล้ว แล้วก็เป็นรุ่นนี้เหมือนกัน
แล้วอืม อืม
ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่มาซื้อเพิ่มเพราะว่าพี่จะซื้อให้แม่อยู่ต่างจังหวัดอะค่ะ ที่นี่เขาบริการส่งฟรีแล้วก็ของแถมครบเซตเลยค่ะ
อ๋อ ใช่ค่ะแบรนด์ Dunlopillo ของเราเนี่ยจัดส่งฟรีทั่วประเทศเลยโห
ค่ะ ดีมากค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
สวัสดีค่ะ
น้ำขอสัมภาษณ์นิดหนึ่งได้ไหมคะว่าวันนี้คุณลูกค้ามาดูที่นอนรุ่นไหนคะ
ได้ค่ะ รุ่นนี้เลยค่ะ Sensation Plus ค่ะ
รุ่นนี้เลย ใช่ค่ะ
มันเป็นที่นอนสปริงเสริมยางพารานะคะ
อืมอืม
แล้วก็ให้ความรู้สึกสบาย แล้วก็นุ่มแน่นด้วยค่ะ
อ๋อ อืม
และอีกอย่างหนึ่งที่ชอบที่สุดก็คือสีของที่นอน
สีของที่นอนใช่ไหมคะ
ใช่
น้ำเองก็ชอบนะ
ไม่เหมือนใครเลย
สีน้ำเงินสวยเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขอถามนิดนึงค่ะว่าแล้วทำไมคุณลูกค้าถึงตัดสินใจเข้ามาเลือกซื้อที่นอนที่คลังที่นอนพระราม2สาขาราชพฤกษ์คะ
ก็อยู่ใกล้บ้านนะคะบริการที่นี่ก็ดี
อืม
ของแถมก็เยอะ แถมพนักงานขายยังน่ารักอีกต่างหาก
อ๋อ เราเองโอ้โหถือว่าประทับใจมากๆใช่ไหมคะแล้วพอรู้ไหมคะว่าที่เนี่ยเขาบริการจัดส่งฟรีถึงบ้านเลยนะคะ
ค่ะ ประทับใจมากๆเลยค่ะ อ๋อเหรอคะดีจังเลยค่ะ
จังเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้าวันนี้น้ำขอสัมภาษณ์นิดหนึ่งได้ไหมคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
วันนี้คุณลูกค้ามาดูที่นอนรุ่นอะไรคะ
Sensation Plus นะคะเป็นที่นอนสปริงเสริมยางพาราค่ะ
อืม ค่ะอ๋อ
แล้วก็ที่นอนรุ่นนี้ค่ะ พี่ลองทดลองนอนแล้วนะคะ พี่มีความรู้สึกว่ามันนุ่มสบาย
อืม อ๋อนุ่มสบาย
แล้วก็พี่เห็นว่าสีอะค่ะ สวยดีแตกต่างจากรุ่นอื่นของ
อืมใช่ค่ะด้วยจากความเนี่ยสีของเขาแบบโดดเด่นมากเลยนะคะสีน้ำเงิน
Dunlopillo อะค่ะ ใช่ค่ะ
อืมแล้วคุณลูกค้าอะไรทำให้คุณลูกค้าเข้ามาตัดสินใจซื้อที่นอนที่คลังที่นอนพระราม2สาขาราชพฤกษ์คะ
พี่รู้สึกว่าที่เนี่ยค่ะให้ส่วนลดที่มากกว่าที่อื่นให้ของแถมเยอะนะคะแล้วก็บริการหลังการขายที่ดีอะค่ะ
อืม อืม โอ้โหคุณลูกค้าเลยตัดสินใจซื้อที่นอนที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ